สวัสดีครับผมฟังกันเลยนะครับเพลงวันเวลาออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นนักร้องนะครับผม วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สู่สดใส ไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมยา ตามทับถมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวกับมน เอาความฝันของฉันต่อเติม วันเวลา ได้มาช่วยเสริมสารเป็นความสดใส ไม่มากมายให้แค่มี วันนั้นล่องลอยอยู่หิ่งห้อยแสงริบหรี่ วันนั้นยังมี สิ่งสดใส ในคืนเดือนดาวโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้ตอนนี้ครับสวัสดีครับโอ้ยซ้อมจนเจ็บคอครับค่อยมาอัดจริงแล้วครับผม